ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอู่ช่างเตี้ยครับผม อ่ะ รถดำคันนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วครับ ติดก็เหลือแต่ติดบังโคลน ติดบังโคลนก็คือเสร็จ อ่ะ โอ้ ช่างเตี้ย ช่างเตี้ยไม่ได้ไปซื้อสีสักทีหรอกครับ ก็
ออกพรรษาก่อน
ออกพรรษาบ่ ตายเลย ออกพรรษาก็อีกตั้งเดือนกว่า อยากใส่กันชนแล้ว อยากใส่กันชน โอ้ ได้อะไรเนาะ
แดกตอนบนหัวเลย
ใช่
ครับ
หันมาก่อน
ได้อะไร <laughs> ได้ โอ้ ส้มตำมาเด้อ FC มากินส้มตำกับช่างเตี้ย เนี่ย ส้มตำเป็นถาดเลยนี่ ส้มตำไก่ย่าง อ่ะ มาจากไหนวัยรุ่น เออ ไก่ทอด เออ พูดผิดไปงั้น โอ้ พากันย้ำทั้งสองคนสามคนเลย เอาเราไปดูเจ้าเปอร์เฟียครับ เจ้าเปอร์เฟีย คือช่างเตี้ยกระเถิบกันชนมาแล้ว นี่ นี่ปกติกันชนมันต้องอยู่ลักษณะนี้เนาะ แหม ยื่นมาซะเป็นเม็ดเลย นี่ครับ ใส่ไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจาะนงเจาะน็อต ใส่ไม้เสร็จเรียบร้อย ใส่ไม้ใหม่ก็ดูดีไปเนาะ แหม เอามาไม้อะไรก็ไม่รู้ ส่วนตัวนี้ก็ครอบแพงนะนี่ ไม่ใช่ถูกๆ ช่างเตี้ยเอามาไว้ เอาไว้ใส่ครับ นี่ เออ ใส่กันชนอย่างนี้ดูดีหน่อย สวนกันกับช่างเตี้ยเมื่อกี้ครับ ช่างเตี้ยออกไปซื้อน็อตครับ ก็แวะมา มีอยู่สามอัน มันไม่ครบเลยสีตีน งานเข้าดีอยู่ครับ ช่างเตี้ย เข้าเยอะอยู่ แต่มาสงสัยจะเร่งทำกระบะปะผุคันนี้ให้ก่อนไหม ปะผุคันนี้ ส่วนรถดำคันนั้นก็ออกไปแล้ว โอ้ รถขนน้ำ น้ำดื่มวิตากริ้ง อ่ะ นี่ครับ เป็นไงบ้าง สวยไหม รถสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ารถสีฟ้าจริงๆ โอ้ ใช้จนพื้นหลุดลุ่ยหมดเลย นี่ครับ แล้วคันนี้ก็คิวต่อไป นี่ คันที่ได้แต่เกียร์กับพวงมาลัยมานี่ จะเอามาต่อดัมยกหัวตัวนี้ใส่ กันชนยังไม่ได้ทำสีสักทีครับ นี่กันชนครับ ยังไม่ได้ทำสีสักที เอามาล้างถูๆ พ่นสีเอาเลย อ่ะ นี่ โอ้ อร่อย โอ้ ตำเอง ตำเอง อร่อย วัยรุ่นต้องกินนะวัยรุ่น ไม่ได้ช่วยทำงานทำการ
วัยรุ่นทั้งสามเลยนะ
โอ้ อร่อยอร่อยครับ ส้มตำครับ ส้มตำไก่ทอด น่องทอด แซ่บ
ฮะ ผู้ใดเปิดไฟไว้
ผมไม่ได้เปิดเลย
โอ้ ดูท่ากินก็อร่อย
อร่อยจริงค่ะ อร่อยจริงนะคะ FC
ตามมากินได้ใช่ไหม
ตามมากินได้นะ ตอนนี้ยังทัน
ตามมากินได้ เป็นถาดเลยยังไม่หมดง่ายหรอก
เก็บให้หมดด้วยนะ ตัดเอาเป็นต้นละสองต้นสามต้น
โอ้ ดูสิ เนี่ยทำไมถึงเขาชอบจิ้มไอ้นี้สดๆ เนี่ย
อร่อย
ชะอมเนี่ย กินไม่เป็นเลย มันแบบไหน กินสดๆ
ได้ลองสักครั้งแล้วจะติดใจ
ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้ กินชะอมแบบสดๆ ไปเลย
ไม่มีกระถิน
ใช้ชะอมแทน
ยังไม่ได้กินกระถินแก่เลย
กระถินแก่แบบไหน ที่มันปอกมาเอาแต่เม็ดน่ะนะ
จ้ะ
อ๋อ ไม่ค่อยมีกระถินทุกวันเนี่ย
นี่แต่ข้างบ้านเนี่ยนะยังไม่มีใครเก็บเลยเนี่ย
แกเก็บ
มันสุกหมดแล้วนี่
แกเก็บเมื่อวาน
โอ้ เก็บมาก็เก็บสักกี่ฝักมัน
วัยรุ่นอร่อยไหมวัยรุ่น อร่อย
อร่อยครับ
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์เลย
อุ้ย ทำท่าอร่อยหน่อยสิ นัว นี่ เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
ไม่ใช่ว่ากลืนน้ำลายตามก็เหรอ
FC ดูตากล้อง
ตากล้องกลืนน้ำลายตามนั่นเนี่ย
ไม่ ตากล้องกินอะไรต้องเลือกหน่อย
เพื่อเจ้าไง เข้าใจไหม ก็รักตัวเองอ่ะ
เผลอไม่ได้
ขอกินหน่อยลูก ไม่ให้
ไม่เอา เก็บปลา
มาจากไหนวันนี้
เก็บปลานั่นแหละ แต่ขี่รถไปสวนสัตว์
อยู่บ้าน อยู่บ้านทั้งวันเหรอ
ครับ
ไม่ได้ออกไปไหน
ก็จะย่าง ย่าง
มีไปเมื่อวาน เมื่อวานไปแกะขี้ยางสี่สวน
ราคาเท่าไหร่แล้วขี้ยาง
อยู่บ่อขยะที่หนึ่ง แล้วก็อยู่
ไม่เท่าไหร่
บ้านสวน
ขี้ยางราคาเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ครับ
เอ้า
แกะเสร็จผมให้เขาไปขายเองเนี่ย
เจ้าของก็ไปขายเอง
ครับ อ๋อ เจ้าของเขาไปขายเอง
ตื่นขึ้นมา
แล้วใครกรีด หรือเขาจ้างเราไปแกะเฉย
แม่อยู่สายสอง กรีด วันนี้เขาก็พัก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวไอ้นี่
ฝนมันเริ่มตกแล้ว ตก
ปักตะไคร้หวะ
ยิ่งจะตกหนักกว่าเดิม
ท่วมเลยเหรอ
ป่ายางรถจนเอาเข้าไม่ได้ ผมต้องเอารถเข็นใส่มาข้างล่าง
ครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ
มาข้างบน